นี่คือสปอตตัวอย่างจาก เดอะทิด ดอท คอม ท่านจะได้สปอตตัวจริงหลังจากท่านชำระค่าบริการที่เหลือแล้วขอบคุณครับ
เชิญครับเชิญครับขนมจีนน้ำยาปักใต้เจ๊สาวไม่ลองไม่รู้รับรองอร่อยจังหู้รสชาติปักใต้แท้เรามีน้ำยาป่าน้ำยากะทิ
นี่คือสปอตตัวอย่างจากเดอะทิด ดอทคอม
น้ำยาไก่และแกงไตป่าพร้อมผักบุฟเฟ่ชอบผักไหนหยิบกันเองได้เลยครับเรามีผักหลายอย่างให้ท่านเลือกเชิญนั่งด้านในก่อนครับหรือท่านจะใส่ถุงกลับบ้านก็หยิบถุงหยิบผักก่อนเลยครับหรือท่านจะต้องการน้ำยาผสมก็ได้ครับเผ็ดมากเผ็ดน้อยชิมดูก่อนก็ได้ครับเรามีบริการนอกสถานที่ในงานพิธีต่างๆทำโรงทานที่วัดก็ได้ครับงานบุญงานบวชงานแต่งงานพิธีต่างๆโทรได้เลยครับศูนย์
นี่คือสปอตตัวอย่างจากเดอะทิดดอทคอม นี่คือสปอตตัวอย่างจากเดอะทิดดอท คอม
เก้า ห้า สาม หนึ่ง เจ็ด แปด ศูนย์ เจ็ด เก้า บริการทุกระดับประทับใจต้องขนมจีนปักใต้เจ๊สาว